สวัสดีค่ะ พบกับรายการปทุมธานีเวลาดีมีสาระในช่วงที่สองนะคะ ในช่วงนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจและการตลาดขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรืออพวช สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรียกว่ามาคุยถึงเรื่องของภารกิจของอพวช ที่เราได้บางท่านอาจจะรู้จักแต่บางท่านอาจจะไม่รู้จัก รวมทั้งกิจกรรมที่จะมีขึ้นนะคะเรียกว่าที่น้องๆน่าสนใจตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันเสาร์ที่จะถึงนี้เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ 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 ขอบพระคุณครับ คือต้องต้องถือโอกาสนี้ก่อนนะครับว่าอยากจะขออนุญาตแนะนำว่าภารกิจหลักของอพวชคืออะไร
ค่ะ
นะครับ อพวช ก็คือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ค่ะ
เอ่อ หลายๆคนก็จะเรียกว่า อพวช คือตึกลูกเต๋าใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าตึกลูกเต๋าเป็นส่วนหนึ่งของอพวช
ค่ะ
นะครับ ในอพวช เองเนี่ยเราจะมี เอ่อ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
อืม
อยู่ทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือสามอาคารด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งก็คือตึกลูกเต๋าปัจจุบันนี้เอง
ค่ะที่เห็นตึกลูกเต๋าใครไปใครมาก็เรียกว่าเด่นเป็นสง่าเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นตึกแรกที่เราเปิด
ค่ะ
ทุกคนก็จะรู้ว่า อ๋อ อพวช คือตึกลูกเต๋า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจริงๆเราจะมีอีกสองตึก
ค่ะ
นะครับ คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
อืม
นะครับ เป็น เอ่อ นิทรรศการพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ เรื่องของพืช เรื่องของสัตว์
ค่ะ
เรื่องของวิวัฒนาการการเกิดของสิ่งมีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวมีอะไรคะที่ข้างใน
คือสักปีที่แล้ว ใช่ครับ เอ่อ คือในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติเนี่ยก็จะมีเรื่องของพืชของสัตว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาการของสัตว์ตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียว พืชเซลล์เดียวจนเป็นมนุษย์จนเป็น
อืม
เอ่อ สัตว์ที่เราเห็นที่ปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ และที่ไม่เห็นมีไหมคะอย่างเช่น
มี ที่ไม่เห็นไม่มีฮะ <laughs>